สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เจ้าของแผงลอตเตอรี่บอกเอง เลขนี้มาแรงมาก พ่อค้าแม่ค้า แผงลอตเตอรี่บอกเอง เลขนี้มาแรงมาก เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว ก็จะเป็นการประกาศผลรางวัล ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 เดือนสุดท้ายของปี สำหรับวันนี้เราก็มีเลขมาฝากกันอีกเช่นเคย อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งเท่านั้น แล้วแต่ความชอบ ความเชื่อส่วนบุคคล เป็นเลขดังจากทีมงานสยามนิวได้ลงพื้นที่สอบถามพ่อค้าแม่ค้า แผงลอตเตอรี่ พบว่าเป็นเลขส่งท้ายปี ซึ่งประกอบไปด้วยเลขดังต่อไปนี้ เป็นเลขพุทธศักราชและคริสตศักราช ได้แก่ 2566 2567 2023 2024 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ